สวัสดีครับผมวันนี้เรามาแนะนำเครื่อง
นี่ Battery Tester
ใช่ Battery Tester นะครับ
เอาไว้ทำอะไร
มันเอาไว้
ตรวจสอบคุณภาพแบต
ตรวจสอบคุณภาพแบตใช่ไหม
ว่าแบตมันมีไฟดีไหม
นี่หรือเปล่าสีฟ้าๆเนี่ย
ใช่ สีฟ้าๆเนี่ย อันนี้ขั้วอะไรขั้วลบ
ขั้วลบ
เนี่ยสีดำใช่ไหมขั้วบวกสีแดง
โอ้เห็นแล้วเนี่ยขั้วบวกขั้วลบ
เดี๋ยวพ่อหาก่อน
ผมต้องอยู่ไกลๆผมกลัวระเบิดอะ
ไม่ต้องไกลไม่ต้องไกล
ไม่ต้องไกลมากใช่ไหม
ไม่ระเบิด ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
แต่ว่าอย่าแตะเอา มันอันตราย
<coughs> ไม่อันตรายถ้าเรารู้
เรา แต่ถ้าสมมติเราไม่รู้ล่ะ
ถ้าไม่รู้ก็อันตราย
งั้นผมไม่เตะแล้วกันผมไม่รู้
เนี่ยไงเห็นไหม
นี่แล้วก็เสียบขั้วเข้าไป
ต้องใส่ให้ขั้วให้แน่น
ขั้วบวกใส่ขั้วบวก
นี้สีแดงเนาะ
ส่วนขั้วลบใส่ขั้วลบ
ลบ มันจะบอกโวลต์ขึ้นมาเห็นไหม
นี่มัน
แบตเตอรี่ที่ดี 12 โวลต์ขึ้นไป เห็นไหม
นี่12 โวลต์จุด48
12.48
12.48 นะครับ
เดี๋ยวพ่อจะกด enter นะ <coughs> เห็นไหมนี่สีแดงๆนี่ ต้องถอยมาหน่อย
Enter นี่
ต้องถอยมาหน่อย กด enter ปุ๊บ มันจะเข้าสู่โหมดการตรวจสอบ <coughs> เข้าโหมดที่ 1 โหมดที่ 1 จะเป็นการตรวจสอบก่อนชาร์จนี่เห็นไหมมันจะเขียนว่าก่อนชาร์จ เห็นไหม
ไหนอยู่ไหนก็ได้นะ
มองเห็นไหมเดี๋ยวนะมันแสงมัน
เห็นอยู่
<coughs> นี่ จะมีก่อนชาร์จกับหลังชาร์จใช่ไหมก็ enter เข้าไปก่อนชาร์จ
ใช่
อันนี้เป็นแบตแบบน้ำกรด แล้วก็กด enter เข้าไป CCA มาตรฐานเราจะเช็คแล้วนะ อันนี้ลดขนาดเท่าไหร่ 2,400
2,400
2,400 cc 2,400 ถ้าเราจะกำหนดค่ามาตรฐาน CCA บอกว่าวิธีการวัดคุณภาพแบตเอาไว้สำหรับสตาร์ท <coughs> เอา 2,400
2,400 นี่ 2,400
คูณด้วย 0.13
0.13 เท่ากับ
312
312
312 แล้วก็มากำหนดค่าตัวนี้
ตรงนี้
ปรับขึ้นลง ปรับขึ้นให้ได้ 310 เท่าไหร่นะ
315
315 ประมาณนั้นนะ 315 นี่เป็นมาตรฐาน
โอเค
เครื่อง 2,400 ต้องมีประมาณ 315 ถึงจะสตาร์ทแบต ได้ดี ไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดกดทดสอบ
ทดสอบ
ต้องกดไกลๆหน่อย
แสงเข้าเยอะ
ปึ๊บแสงเข้า เห็นไหม
โอ้แสงออก
แบตอะไรนะ แบตดี ต้องนิ่งๆ เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นไหม
เห็น ไปแผ่นละ
แบตดี 100% ชาร์จ 78 โอ้ เครื่องชาร์จใหญ่ 78% 12 โวลต์ โอห์ม 7 โอห์ม จริงๆต้องเอาไปชาร์จบ้านเราอีกนิดหน่อย ต้องเอาเครื่องชาร์จมาจิ้ม
เดี๋ยว
ให้ได้ 100% ไม่งั้นแบตจะเสื่อมสภาพ
เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ไหน
นี่ไง
78หรอ
ชาร์จเมื่อกี้ยายเปิดชาร์จได้แค่ 78% เอง จริงๆต้องชาร์จให้เต็ม มันถึงจะรักษาสภาพแบตไว้ได้ดี
วันอันนี้น้ำมันเหรอ
แต่นี้ก็ถือว่าคุณภาพแบตดี
ดีมาก
ถอดขั้วออก
โอเค
แต่ควรจะชาร์จเพิ่ม เพราะว่ามีแค่ 78%
ใช่ควรจะช้า 78% ไม่เหมือนโทรศัพท์มันก็เหมือนโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ คุณภาพแบตยังดีอยู่ แต่ควรจะเพิ่มอีกหน่อยนึง เรียบร้อยสีฟ้า อันนี้ควรจะชาร์จแบตเพิ่ม
แนะนำนะครับซื้อราคากี่บาท
อันนี้เหรอ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณก็ได้
700-800
700-800
700-800 บาท
700-800 บาทนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับ
คันนี้คันนึงอ่ะ
แต่ว่าผมยังมีอีกคันนึงให้ทุกคนดู นี่คันนี้ ยังไม่จบ เมื่อกี้แค่แนะนำให้กดเฉยๆมาคันนี้เลยเริ่มตั้งแต่การเปิดเลย
คันนี้คันใหม่ยายอ่ะ
เอี่ยมอ่องเฉย
คันนี้นิสสันอะไร
นิสสัน นี่ด้วยดิเอี่ยมอ่องเลย
นิสสันโน้ต
นิสสันหนู
เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดไหนนะ เดี๋ยวพ่อหาเปิดอ่ะขยับมา พ่อหาที่เปิดประตูหน้าก่อน
เปิด
ก็หน้า เปิดได้แล้ว
โอเค โอ้ยพ่อปิดไม่แน่นอ่ะ
เป็นยัง
โอ้ไม่แน่นอ่ะ
ได้แล้ว
โอเค โอเคแล้วก็เปิดได้เลย อึ๊บ ไม่อยากช่วยดึงอ่ะ
พ่อหาก่อนรูอยู่ไหน อยู่นี่ นี่ต้องพลิกตรงนี้
ขึ้นแล้ว
ก็เอานี้ลงมา ดันขึ้นไป
พ่ออะไรคือ Air Container
Air condition หรือเปล่า
ดีเปิดออกมา
นี่เสียบตรงไหน
เสียบเลย
ใช่เหรอ
ยังไม่รู้มั้ง
นี่เสียบนี่เสียบนี่นี่ตรงนี้นี่
เสียบนี่
ของนิสสันพ่อไม่เคยได้ใช้
นี่
อยู่ละ
ใช้แต่ Honda บ้านเราอ่ะ
นี่เครื่องเท่าไหร่
นี่เครื่องเท่าไหร่
เมื่อกี้เครื่อง 2,400
อันนี้นิสสัน
2,400 คูณ 0.13 นิสสันโน้ตเครื่องเท่าใด
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นในเพจไหม
นี่ อ๋อ
CC เนี่ย
1 1 1 9 1 1 9 8แสดงว่า
1198
11.98 เหรอ
เขาเรียกว่าเครื่อง 1,200 ซีซีมันก็ปัดขึ้น
อ๋อ 1,240
1,200 ซีซีคูณด้วย 0.13 1,200 cc คูณด้วย 0.13 CCA ที่ใช้ในการสตาร์ทรถ 156 เป็นอย่างน้อย
156เหรอ
เดี๋ยวเรากำหนดค่า CCA 156 เดี๋ยวเช็คก่อน
156 น่าจะเป็นอันนี้นะ
เช็คก่อน
ขั้วบวกโคตรใหญ่เลยอะใหญ่กว่าเครื่องเมื่อกี้อีกอะ ไม่น่าคิดเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ขั้วก่อน
เปิดขั้ว ใส่ขั้วบวกให้เรียบร้อย อาจืบใส่เครื่องบวก
ต้องให้แน่นนะ
ต้องให้แน่นด้วยไม่งั้นไฟมันไม่นับ แล้วก็ขั้วลบสีดำๆ
ห้ามผิดขั้วพัง
แล้ว ถ้าบิดขั้วปุ๊บระเบิดเวลา
ไม่ได้เบิดหรอกมันพัง
แต่มันจะพังอ่ะมัน error
อันนี้แบตน้อยนะเนี่ย
โอ้แบตอันนี้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ 12 โวลต์ 12.07
12.07 โวลต์
เดี๋ยวพ่อจะกด test นะ กด มันสามารถเลือกได้หลายอันนี้ทดสอบการสตาร์ททดสอบไฟชาร์จล้อที่
2 3 4 1
1 <coughs> ทดสอบแบต ก่อนชาร์จ แบตแบบน้ำกรด
แบบน้ำกรดอีกแล้ว
แล้วก็กด enter เข้าไป เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
315
ไม่ใช่ ต้องเท่าไหร่อ่ะ
315
ลืม
เราต้องเอาเป็นแบบ
1,200 ซีซี
1,200
1,200 ซีซี 156 150 กว่าด้วยนะ
156 156
156 น่าจะไม่มี
เพราะว่าเป็นนับมัน
ต้องเลข5 156 100ระวังโดน4เป็นร้อย
โอเค
160 56ถึง60เนาะ60พอใช้160นะ
โอเคจำนวนเต็มเหรอ
กดทดสอบ ใช้จำนวนเต็ม5 <coughs> ดูซิทดสอบแล้วนะ
กำลังทดสอบเรียบร้อย
แบบเป็นยังไง
สมบูรณ์
ใช่เหรอ
ไม่เลยอันนี้
เขียนว่าไงเนี่ย แบตดีแต่อะไร
11อะ
แต่อะไรเนี่ย แบตดีแต่ชาร์จ
ไฟเพิ่ม
ชาร์จไฟตอนนี้มีแค่
11%
11% เอง ปัญหาเพราะว่ารถยายไม่ค่อยได้วิ่ง มันก็เลยไม่ได้ถูกชาร์จ
เหรอ
ไฟในแบตมันก็มีแค่ 11% เอง
ดังนั้นอุ่นเครื่อง
ก็ไม่พอต้องเอาไปชาร์จ จริงๆต้องชาร์จแบต
ต้องแบบต้องไปเอาแบบเหมือน ใช่ไหม
ต้องชาร์จแบตอันเนี้ยต้องชาร์จเลย
แล้วต้องเอาไปเติมน้ำมันไหม
รถคันนู้น Accord ยังพอมี 75 อันนี้แทบไม่มีเลย
โอเค
แต่พ่อเก็บค่าไว้ก่อน รถยายหนักเลยเนี่ยไม่มีเลย เดี๋ยวพ่อใส่ชื่อก่อน
โอเค
นิสสัน โน้ต
ดี
เดี๋ยวนะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
8
8
ครับ
ทับ
10ครับ
10
23 โอเค
โอเคเสร็จแล้ว
<coughs> ถ้าจะให้ดีต้องชาร์จแบตเยอะชาร์จแบตให้ยาย
โอเคถอดได้เลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องสุดท้ายกัน
รถตา
ก็คือรถตา เดี๋ยวเราไปดูรถตากันใช่ไหม ปิดก่อน
เปิดไว้ก็ได้นะเพราะว่าน่าจะต้องชาร์จอะมีแบตแค่ 11% เอง
เปิดไว้ก่อนดิ ปิดไม่ต้องปิด
รถตา
รถตาโคตรใหญ่เลยอ่ะดูดิโคตรจะใหญ่เลย
อ้าวรถตาล็อก
รถตาล็อกไว้ ต้องไปคุยกับตาก่อน เอ้ย เอ้ยไปเลยอีก โอเค
รถตา
โอเคเอากุญแจมาแล้วใช่ไหมเอากุญแจมาจากตาแล้วใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ
เอากุญแจมาเปิดเลย
วันนี้เช็คมาเช็คที่บ้านเรามา2 คันแล้วนะ
เมื่อเช้าเพิ่งเช็คไป ที่บ้านเราอะ
พ่อเติมรถไฟรถแม่ก็ 78% เหมือนกัน เห็นไหมที่เปิด
ถือว่าเยอะอยู่ใช่ไหม
พ่อชาร์จเต็มไปแล้ว
โอ้ว้าว
พ่อซ่อมไปแล้ว ไหนทีนี้
ไหน
เปิดกระโปรงหน้า เปิดยังเดี๋ยวดูสิ
อันนี้รถอะไรเนี่ย
อันนี้รถกระบะ
รถกระบะ
มิตซูบิชิ ซาด้า
ต้องเปิดก่อน
นี่มีที่ดึง ดันหรือดึงมันต้องมีสักอย่าง
เฮ้ยเริ่มได้แล้ว คือได้แล้ว โอ้มีกลไกเพียบเลยอ่ะ โอ้มีที่ดันด้วยดี ใช้ได้เยอะเลย
โอ้ นี่รถขนาดเท่าไหร่
เนาะเท่าไหร่
เท่าไหร่ ก็หาก่อน น่าจะ 2,800
โอ้กลไกเยอะกว่าเดิมอ่ะ พ่อจะรู้เหรอ
มันมีรหัสอยู่อ่ะ
อ๋อพ่อกลไกมันอยู่ข้างๆเด้อ ไหนพ่อขอไปดูด้วยคน
นี่ไง
ไหนขอดูหน่อย
นี่ ระวัง
โอ้โหระวัง
เห็นไหมซูเปอร์202.8เห็นไหม
2.8เหรออะไรคือ 2.8 ไหนโน 2.8
รถหลายตัวถ้า 2.8 ก็คือ 2,800 ซีซี
2,800 ซีซีแล้วก็เอาไปเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ก็คูณด้วยเท่าไหร่
คูณด้วย
0.13
0.13
นะคูณก่อน เดี๋ยวเรามาคูณก่อน 2,800 ซีซีกำหนด CCA ในการสตาร์ทเท่าไหร่ 2,800 ซีซีคูณด้วย
นี่ สี่สี่คูณ
0.13 ต้องใช้อยู่ที่ 364 มันน่าจะตก 365 เห็นไหม
เห็นอยู่364
ต้องเอา 365 เพราะมันต้องเอาหาร 5
โอเคแล้วก็กลายเป็น365วันเลย
365 หรือ 370 ก็ได้ เช็คเหมือนเดิม
แต่ว่าเราเอา365ดีกว่าเป็นจำนวนเต็มดี
เช็คเหมือนเดิม
เพราะมันอยู่ใกล้
พ่อจะใส่
ใส่เหมือนเดิมเลยขั้วบวกใส่ขั้วบวก
เอา ขั้วบวกก่อนเพราะว่าลบมันมีโอกาสจะช็อต
ใช่เราต้องใส่เป็น
ใส่บวก
step ก็คือเอาบวกใส่ก่อนลบไม่ใช่เอาลบใส่ก่อนบวก
อันนี้ เพราะลบทั้งคันเป็นลบหมด เอาบวกก่อน ต้องคีบให้แน่น
แล้วก็คีบมาแล้ว
เท่าไหร่
ไหนดูซิ
12.72
แดดเยอะ
เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ลันเชอร์
ไหนนะ ระวังอ่ะ
เริ่มเห็นนิดนึงละ ไมโครโอ๊ะเริ่มแล้ว
ไหนนะ
2 จุด ก็คือเฉลยก็คือ
12.71
ใช่มันมองไม่เห็น
มาทางนี้วันนี้มา
ดีทางนี้ได้อยู่ทางนี้เห็นอยู่
เห็นไหมเห็นยัง
นี่12.71
เดี๋ยวพ่อกด enter นะ
ก็เลย
เพิ่มจะเช็คแล้วนะ เอาที่1นะเพิ่มก่อนชาร์จ
กดชาร์จ
แบตน้ำกรด
น้ำกดเหมือนเดิมครับ
เท่าไหร่
160ปรับเป็น
300เท่าไหร่65
365
365
365
365 วันทดสอบกด enter
กำลังทดสอบ
ใช้ง่าย พ่อลองเทสมาแล้วเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
โอเคเสร็จแล้ว
เฮ้ยแบตตาเป็นไง เจ๋งอ่ะ
โอ้ 100% เลยโอ้ตาชาร์จเยอะนะ ตาได้จะใช้เยอะเพราะตาต้องกลับบ้านแล้วก็มาบ้านยาย
ก็วิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม
ใช่ตาต้องไปทำงานบ่อย
เนี่ยแบตรถตา 100% มีการชาร์จ 100% แบตดีเห็นไหม
จาก แบตดีโว้
โอเคนะ จบแล้ว
โอเค จบแล้วครับให้พ่อ
นี่ QR code ด้วยนะถ้าเราสามารถสแกน QR code ไป
โอเค
นี่นะพ่อทำให้ดู
พ่อสแกนแล้วก็เขียนเลย
มันสแกน QR code แล้วมันจะบอก
โอเคสแกนเลย
นี่นะนี่นะนี่นะ ปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมเห็น
นี่ในโทรศัพท์พ่อแล้วครับ
ในโทรศัพท์ขึ้นมา
นี่
นี่กดปึ๊บ
กดปุ๊บ
เดี๋ยว
โอเค
นี่รหัส
โอเคขึ้นมาก่อน
มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้
นี่โอ
เห็นไหมเห็นไห้มมันจะบอก
เห็นเลย
ข้อมูลอยู่
ใช่เป็นบอกข้อมูล
แล้วเราก็บันทึกไว้
แล้วก็กดชื่อไว้
แล้วเราก็
รถอะไรอะรถ
ถ้าอันไหนมีปัญหาแล้วก็ไปชาร์จ
Honda
ก็มาเช็คไม่ใช่มิตซูบิชิ
มิซูอีกแล้วโอ้
อันนี้มิตซูบิชิ
มิซู
เอาออก จบ
อันนี้นิสสัน
ส
โอเคแล้วพ่อก็เขียนชื่อ
รุปว่า รถยายต้องชาร์จไฟ
ใช่
ต่ำมากๆ
เอาบิดเลย ใช้ได้แล้วรถตา
เรากลับรถแอคคอร์ด
แล้วให้พ่อโหวตดูซิว่า
รถ
รถไหนอะดีที่สุดมีแบตเยอะที่สุดอะ
รถตา แบตรถตาดีสุด
ใช่ไง
แบตรถพ่อก็ดี
ร้อยเหรอ
ร้อยฉีแบตรถแม่ก็ร้อยแล้ว เรียบร้อยปิดแล้ว
หมดรถแล้ว เรียบร้อยล็อกให้เรียบร้อย
ล็อกรถตาโอเค
รถ
บอกตา
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายสวัสดีครับ
พี่โนบอกยายดิ